Ministry has received reports from the Royal Thai Army, and I'd like to clarify on this issue that on the morning of the 29th of July, the Cambodian soldier encroached upon Thai territory to launch armed attacks, which prompted Thai forces to exercise our inherent rights to self-defense and protection of our territorial integrity. These Cambodian soldiers were taken into custody. A number of them were wounded and they surrendered to the Thai side. We provided them with necessary care in accordance with military practice during such situation and also in accordance with the international standards and humanitarian principles, which the Royal Thai Army has clarified in the press statement. You can refer to that press statement as well. This once again further is evidence of the continued and blatant violations of the terms of the ceasefire by the Cambodian side, which Thailand has repeatedly called on Cambodia to adhere to.
ค่ะขอสอบถามนะคะจาก The Reporters ค่ะ
จากไหนนะครับจากไหนครับผม
Reporters
ค่ะ
ครับ
ก็ในวันนี้อะค่ะในส่วนของกัมพูชาเองมีการเชิญทูตทหารแล้วก็ผู้สังเกตการณ์ไปลงพื้นที่ด้วยในส่วนของกระทรวงต่างประเทศนะคะมีข้อกังวลอะไรเกี่ยวกับกรณีนี้รวมไปถึงเรื่องของการสื่อสารด้วยอะค่ะแล้วก็ในส่วนของไทยจะมีการเชิญทูตทหารหรือว่าผู้สังเกตการณ์ของข้อตกลงหยุดยิงนี้ไปลงพื้นที่เมื่อไหร่ค่ะ
ครับ เป็น <coughs> เรื่องการที่ ฝ่ายกัมพูชาเชิญทูตทหารไปในพื้นที่เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะนั้นเรากังวลไหมเราไม่กังวลนะครับเพราะว่า ผมเป็นเขาผมจะกังวลมากกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนละเมิด การ ข้อตกลงหยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้ไป observe เขาละเอียดจริงก็คงเห็นความข้อเท็จจริงนะครับ อย่างไรก็ดี ผมก็ขอเรียนว่าทางกระทรวงกลาโหมของเราเนี่ยก็กำลังประสานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะนำผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่ในส่วนของเราเหมือนกัน ทำไมถึงเราถึงลงช้าก็ ง่ายๆเลยครับเพราะว่าเราคาดไม่ได้ว่าฝ่ายนั้นเขาจะละเมิดอีกเมื่อไหร่แล้วเกิดมันก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของคณะผู้ช่วยทูตทหารที่เราจะพาลงไปถูกไหมครับอันนี้ก็เลย นำมาซึ่งการคิดคำนวณให้ถี่ถ้วนว่าเราจะพาคณะ ผู้ช่วยทูตลงไปเมื่อไหร่แต่ผมยืนยันว่าจะมีการพาลงไปภายในอาทิตย์นี้นะครับคาดว่าจะเป็นวันศุกร์นี้ รวมถึงสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็คิดว่า ก็จะได้ไปเห็นสถานที่จะได้ไปเห็นข้อเท็จจริง on the ground นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเท็จต่างๆแล้วก็น่าจะได้เห็นพื้นที่ที่เกี่ยวกับ การทำร้ายประชาชนที่ไม่ใช่ทหารนะฮะ ก็น่าจะเป็น proof น่าจะเป็นหลักฐานให้กับผู้ช่วยทูตทหารต่างๆที่โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มที่เป็น observers นะครับกลุ่มอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งประเทศมาเลเซียสหรัฐจีน ซึ่งประเทศเหล่านี้ก็ได้รับเชิญไปหมดแล้วนะครับเราก็คิดว่า อันนี้เป็นเรื่องของ ไม่ใช่เรื่องของสปีดอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของความมั่นใจในความปลอดภัยของพวกเขานะครับ ครับ หากไม่มีคำถามแล้วขอบคุณมากนะครับแล้วผมจะมาอัปเดตอีกทุกวันนะครับจากนี้ผมขอ coordinate เรื่องเวลาอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ